ลีลาพารีวิว วันนี้มายจะพาทุกคนไปกินร้าน Shiori Udon Ginza อุด้งเส้นสดส่งตรงจากญี่ปุ่นให้ได้กินใจกลางสยาม ความเลิศของร้านนี้เนี่ยคือเส้นอุด้งโฮมเมดแบบแผ่นไซส์ใหญ่ นุ่มหนึบแบบพอดีพอดีได้ความนัวหนุบตอนเคี้ยวในปาก จานแรกที่มายสั่งนะ เป็นอุด้งไข่ปลาเมนไทโกะ ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยคือตกใจมาก ชามมันใหญ่มากทุกคน ชนิดที่ว่าสั่งมากิน 2 คนได้เลยอะตัวครีมซอสนะก็กลมกล่อมกำลังดี โรยด้วยแป้งเทมปุระกรอบๆรอบๆเนี่ยมีไข่ปลา กินเยอะๆเนี่ยไม่เลี่ยนด้วยนะทุกคนคือไม้ชอบมาก ต่อไปเป็นแซลมอนคัตสึอันนี้ดี กรอบนอกนุ่มละมุนใน และจิ้มคู่กับซอสทาทานะ โอ้โห เต็ม10ให้100เลยอะอันนี้ฮามาจิซอสงาขาวเนื้อปลาสดฉ่ำความหอมงาเนี่ยมาเต็มดีมากแม่กินเพลิน ไม่ถึงนาทีคือไม่เก็บเรียบ จานนี้อุด้งเทมปุระเย็นจะบอกเลยว่ากุ้งคือใหญ่มากคีบกินยังไงก่อน ทั้งเส้นกุ้งน้ำจิ้มซอสนะกินด้วยกันคือมันจึ้งมาก จานสุดท้ายสุกี้หมูคุโรบุตะ อันนี้ไม่สั่งเป็นเส้นอีกแบบหนึ่งนะ เป็นเส้นเล็กนะ แต่อร่อยไม่แพ้กันเลย หมูเนี่ยนุ่มละลายในปากซดน้ำซุปร้อนๆ คือฟินเวอร์ ใครสายอุด้งอุใจนะ ต้องห้ามพลาดร้านนี้รับรองไม่ผิดหวัง ร้านอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 2 อย่าลืมไปลองกันนะ ไม่และลีลาจะพาไปรีวิวที่ร้านไหนอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามนะ